คนไข้มาจากทางกัมพูชาเนาะ นะครับ อายุ ยี่สิบเก้า นะครับ วันนี้เสริมหน้าอกกับคุณหมอนะ ครับ อันนี้คือซิลิโคน Motiva Ergonomic สอง นะคะ คนไข้อาจจะให้เช็คก่อนนะครับไซส์ สองร้อยแปดสิบห้า ซีซี จะเป็นทรง
เช็คมือ
ทรงกลางนะครับ
ចា ពីរប៉ែតប្រាំ
นะสองแปดห้า นะคะ
ចា
โอเคได้เลยค่ะแล้วก็อ่ะเดี๋ยวฝากไว้ค่ะ นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราอ่ะจะใช้ตัวเทคนิคใต้กล้ามแบบพิเศษนะเรียกว่า MSMS เทคนิคนะครับ แล้วก็ ใช้ตัว sleeve นะใช้ตัวปลอกที่ช่วยในการใส่นะครับ
គាត់ធ្វើវះនៅក្រោមវាដើមខ្លួន យើង
โอเค
นะครับส่วนแผลเราจะใช้แผลที่ราวนมนะ
ចា
โอเคนะครับ
ចិត្តតែចានតើបានឆ្លើយអីហង
อ่ะก็มีอะไรถามคุณหมอไหมล่ะ
โอเคค่ะ
មានអ្វី ចង់សួរគាត់អត់
ไม่ไม่มีค่ะ
ไม่มี
ไม่มี
ออกมาสวยเลย มั่นใจกับอาจารย์พี่ยะ
อันนี้ใครแนะนำมานะ มาจากทางกัมพูชา ใครเป็นผู้แนะนำมาครับ
<laughs> ก็คือท่านเนี่ยนากินเนี่ยนายน้อง
อ๋อเพื่อนเพื่อนแนะนำมาอ๋อโอเคได้ครับก็ยินดีนะครับก็เวลคัมนะทุกคนเลยนะครับมาจาก
ចា
เอ อี ซี เนี่ยแล้วก็ เขาเรียกว่าก็เป็นประเทศใกล้ชิดกันนะนะครับก็ยินดีนะครับยินดีต้อนรับเดี๋ยวจะดูแลให้อย่างดีไม่ต้องกังวลนะครับ
គាត់នៅមើលថាបានល្អបំផុតសម្រាប់ខេកយើង។
ขอบคุณค่ะ
ครับ